สวัสดีครับมาต่อกันที่ศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียมพฤหัสที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวทีมวยราชดำเนิน ถ่ายทอดทางช่อง ยี่สิบสี่ True for You เวลา สิบแปด นาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบ นาฬิกา เปิดหัวคู่แรกสิงห์กองธรณีมวยไทย พบสิงห์ดำชห้าพยัคฆ์ ร้อยยี่สิบสาม ปอนด์ เป็นมวยต่างศึกต่างสายไม่เคยเจอกันมาก่อน สิงห์กองธรณีมวยไทย สิบเก้า ปีจากยโสธร สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซน เป็นมวยขวา มวยเข่าสูงยาว ซ้อมสามารถพยัคฆ์อรุณยิม ชกมวยมา สามสิบ ครั้ง ล่าสุดชนะน็อก เอฟ วัน ปอเพชรมวยไทยยิมเมื่อ สามสิบ ตุลาคม หกแปด ส่วนสิงห์ดำชห้าพยัคฆ์ สิบเก้า ปีจากศรีสะเกษสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซน ซ้อมชห้าพยัคฆ์เป็นมวยเข่าเดินบูดุดัน กล้าแลกกล้าสวน ชกมวยมา ห้าสิบ กว่าครั้ง ล่าสุดในเมืองกรุงแพ้คะแนนเผด็จศึกต่อแย้มสวนมาที่อ้องน้อย ห่างเวทีไป ห้า เดือนเศษ มวยคู่นี้เข่าเจอเข่า ยังมองว่าสิงห์ดำชห้าพยัคฆ์จับในดีกว่าเป็นมวยกว่าจะเบียดเอาชนะไปได้ชอบสิงห์ดำครับ
ต่อไปคู่ที่สองทัพไทยสอเปรมบุตรพบกับยอดเพชรโทบูมเด็กเซียนพิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์ ทัพไทยสิบห้าปีจากราชบุรีสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือในมีขวางแทงสู้ฟอร์มสดซ้อมราชานนท์ชกมาห้าสิบกว่าครั้งล่าสุดชนะน็อกแบงค์แสนมวยหูทวีศักดิ์ได้แชมป์ฟรายทีวีมา ส่วนยอดเพชรโทสิบห้าปีจากหนองบัวลำพูสูงหนึ่งร้อยห้าสิบหกเซนเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องมีหมัดศอกเหลี่ยมตัวดีซ้อมบูมเด็กเซียนนนทบุรีชกมาแปดสิบกว่าครั้งล่าสุดชนะภาคเจ้ากาแฟวัวชนคนสู้มา มวยคู่นี้ซ้ายเจอซ้ายแต่ยังชอบไปทางทัพไทยมองว่าการผ่านมวยเป็นรองก็จริงแต่รูปร่างได้เปรียบเห็นชัดชอบมวยตัวใหญ่ชอบทัพไทยครับสมาชิก
ต่อไปคู่ที่สามปืนกลปอประจักษ์พบเพชรพัชระศูนย์กีฬากุดชิมพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามต่อหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ปืนกลต่อให้หนึ่งปอนด์ปืนกลยี่สิบสามปีจากภูเก็ตสูงหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเซนเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องในมีขวางแทงสู้หยัดไส้แรงสอมเพชรยินดีอะคาเดมี่ชกมวยมาไม่ต่ำกว่าแปดสิบครั้งล่าสุดเสมอกับสังลบแดงพนมดงรักมา ส่วนเพชรพัชระยี่สิบสามปีจากกาฬสินธุ์สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนเป็นมวยเข่าเปิดเกมวงในเหนียวบูสู้ดีซ้อมพอหลักบุญขอนแก่นชกมวยมาสี่สิบกว่าครั้งล่าสุดชนะคะแนนโชคดีเพชรแสงทองมาฟอร์มสดใช้ได้แต่ยังชอบทางปืนกลปอประจักษ์ครับมองว่าการผ่านมวยดีกว่าอาวุธหลากหลายกว่าน่าจะเอาชนะไปได้ชอบปืนกลครับ
คู่เอกเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์พบกับเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมพิกัดหนึ่งหนึ่งเจ็ดต่อหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เพชรส่องแสงต่อให้หนึ่งปอนด์ มาดูเพชรส่องแสงยี่สิบเอ็ดปีจากมหาสารคามสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนเป็นมวยขวาฝีมือดีดักเตะดักโต้เฉิงดีครบเครื่องซ้อมเพชรเจริญวิทย์มหาสารคามชกมวยมาหนึ่งร้อยครั้งล่าสุดชนะน็อกลูกกรอกเพชรพอหลักบุญมา ส่วนเพชรมงคล สิบเจ็ด ปีจากระยองสูง ร้อยเจ็ดสิบสาม เซนเป็นมวยซ้าย มวยฝีมือครบเครื่อง หมัดศอกออกคมอาวุธสวยงาม สอมสามารถพยัคฆ์อรุณยิม ชกมวยมา ห้าสิบ กว่าครั้ง ล่าสุดชนะคะแนนบักโนวาบางแสนไฟคลับมา มวยคู่นี้มองว่าเพชรส่องแสง รุ่นพี่กระดูกมวยประสบการณ์ดีกว่าคู่ชก ขึ้นมาเร็วไป ชอบเพชรส่องแสงไม่ถอยมาก จะอาศัยฝีมือเอาชนะไปได้ไม่ยากครับ มาทวนกันอีกครั้งคู่หนึ่งชอบไปทางสิงห์ดำชอห้าพยัคฆ์ความเป็นมวยดีกว่า คู่สองชอบทัพไทยสอเปรมบุตร ได้เปรียบช่วงชกกำลังสดสูงยาวกว่า คู่สามชอบปืนกลปอประจักษ์การผ่านมวยดีกว่าอาวุธหลากหลายกว่าจะเบียดเอาชนะไปได้ครับ มวยคู่เอกชอบเพชรส่องแสง เพชรเจริญวิทย์รุ่นพี่กระดูกดีกว่าอาวุธหลากหลายไม่ถอยมากอย่างเดียวดีกว่าแน่ เข้าตัวถูกแต่งตัวบังครับสมาธิขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ